ขวาแล้วลูกนี้เปิดมาเรียบไม่ได้ย้อนหลังไปแล้วลงไปฟาวจุดโทษโอ้โห เฮ้ยเอาฮะ ลง ออกแล้ว1-0นี่ฮะ ชริโอคาซาโคเมโลมานี ยิงประตูขึ้นนำให้สระบุรียูไนเต็ดออกนำการ นี่ฮะ สนามนี้ต้องบอกว่าแทบเต็มนะฮะ แล้วนี้เปิดมาให้บอลทะเลมาบงตรงนี้หูแล้วก็บงนี้เรียบโอ้โห ยังอยู่ แล้วต้องบอกว่ายังอยู่ครับสำหรับสระบุรียูไนเต็ดมา แล้วไหลมาที่บาโบซ่าเอาแล้วตอนนี้ดวลกันแล้วบาโบซ่าใจบางซ้ายลูกเดียวมาลูกเดียวมันเปิดกลับมาแล้วลูกนี้ยิงโอ้โห แล้ว45ทีหลังฮะเริ่มขึ้นแล้วฮะ แล้วจังหวะนี้ยกกระโดดมาฝั่งซ้ายที่บาโบซ่าเอาละเว้ยเอาละวะบาโบซ่าได้บอลอยู่บาโบซ่าแยกกันอยู่แข่งโป๊ะบาโบซ่าแล้วเลี้ยวบอลขึ้นมาไงบาโบซ่าแล้วซ้ายมีดีดมาขวาจะไม่ผ่านเอาจูโทษหรือเปล่าครับมา โอ้โหผู้ตัดสินบอกว่าเป็นนอกกรอบครับมาจังหวะนี้ ฟรีคิกจังหวะนี้โอ้โห ตรงตัวผู้รักษาประตูฮะยูไนเต็ดแล้วตอนนี้จ่ายทะลุช่องมาไปแล้วตอนนี้โลมานี่แล้วใส่ขวาลูกนี้หูแล้วก็ช่องมากระโดดออกมาโอ้โหเกือบไปมา ไปแล้วลูกเดียวมา โดนเข้าขวาเรียบอ้าว ยังอยู่ ต้องบอกว่ายังอยู่ ยกหนีเข้าในบาโบซ่าแล้วลงตัวสไลด์ ฟาวเสียแล้วเฮ้อ แล้วรับไปหนึ่งเหลือครับมาจังหวะนี้ ชุติคอมกินจะบาเสียอ้าวโอ้โห มีอะไรเกิดขึ้นฮะ เมอร์ซี่ฮะโดดขึ้นมาแล้วหมดเวลา สระบุรียูไนเต็ดนะเปิดบ้านเอาชนะ กาญจนบุรีซิตี้ไป1-0ฮะจากการทำประตูในนาทีที่ 28 นะฮะของโรมานิลี่ฮะ สุดโทษนะโอ้โหฮะวันนี้ สระบุรีเราทำได้ฮะสระบุรีเราทำได้ฮะมา